สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel จาก part ก่อนที่เราได้มีการพาทำในส่วนของ Database เนาะวันนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของ Layout ซึ่งเราจะเริ่มทำในส่วนของหน้าสำหรับจัดการเมนูของแอดมินซึ่งเดี๋ยวเราทำการเพิ่ม Navigation ตรงนี้เลยเนาะเป็นรูปแบบ Custom Screen จากนั้นเราจะเลือกในส่วนของ User แบบนี้เนาะแล้ว Option เราจะทำการ Filter Data ให้กลายเป็น Email is User Profile Email แบบนี้ และจากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนในส่วนของ General Label เนี่ย ให้กลายเป็น Home แบบนี้เนาะเป็นหน้าแรก และทำการเพิ่มในส่วนของ Component ขึ้นมา ซึ่งจะเป็น Component Custom Collection ตรงนี้เราจะใช้เป็นรูปแบบ Grid แล้วเลือกที่ Room จากนั้นเลือกที่ Size Grid เป็น Medium แบบนี้เนาะเป็นแบบขนาดกลาง ในส่วนของ Text เราปรับเป็นกึ่งกลางก็คือ Center และเลือกที่ Name Column เนาะ ตรงนี้ไซส์เราจะเลือกเป็นขนาด Large Screen แบบนี้ ขนาดของไซส์เราจะเลือกเป็น Head เราจะเลือกเป็น Headline Large แบบนี้เนาะ เราจะทำการเพิ่ม field ขึ้นมา แล้วตรงนี้เราจะใช้เป็น Status และเขียนว่าสถานะ โอเค ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าสถานะห้องนั้นว่างหรือไม่ว่างและมีห้องอะไรบ้างเนาะตอนนี้ ซึ่งเราจะทำการ filter Data ให้รายการทั้งหมดเนี่ยแสดงผลเฉพาะแอดมินเนาะ ให้คลิกที่ Custom Collection ทำการกดที่ Option และกดที่ Visibility ทำการ add ในส่วนของ User Profile Role is และเขียนว่า admin แบบนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่แสดงผลให้เรา เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนในส่วนของ User เราให้กลายเป็น admin ก่อน โอเค แล้วเราลองทำการคลิกเข้าไป ตอนนี้มันจะเปิดหน้านี้ขึ้นมาเนาะ เราจะขอย้อนกลับแล้วคลิกที่ Custom Collection ของเรา กดที่ Action ในส่วนของ Detail จาก Current Screen Main Screen Overlay แล้วก็ Slide In เนี่ย เราจะใช้เป็น Slide In เนาะเมื่อคลิกแล้วมันจะเด้งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้ จากนั้นเราจะทำการ add ในส่วนของ Text เอาไว้กึ่งกลางแล้วเลือกเป็น Headline X Large ทำการเลือก Headline Text ตรงนี้ให้กลายเป็น Name เนาะ เราก็จะได้เป็นเลขห้องขึ้นมาแบบนี้ แล้วทำการคัดลอกขึ้นอีกอันนึง ส่วนอันแรกเนี่ย เราจะขอเขียนว่าเลขห้องแล้วกันเนาะ โอเค จากนั้นเราจะใช้เป็นรูปแบบ medium แบบนี้พอ แล้วเราจะเติมในส่วนของ Filter เพื่อเป็นเส้นขีดแบบนี้เนาะ จากนั้นเราจะทำการเพิ่ม component ที่มีชื่อว่า choice แล้วเลือกที่ write to owner source เราจะเลือกเป็น user value เราจะเลือกเป็น email เนาะ แล้วก็ในส่วนของ image และ display นี่ มันก็เซตไว้ให้เราอัตโนมัติแล้ว เรากด request ตรงนี้เราจะใช้เป็นรูปแบบ dropdown เมื่อเราทำการเลือกเนี่ย ถ้ามันมีรายชื่อเยอะมันจะสามารถกรอกข้อมูลได้แต่รายการอื่นเนี่ย มันจะไม่สามารถกรอกได้เนาะ อันนี้เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้ด้วยนี่ อันนี้ก็จะดีมาก โอเค ต่อไปเราจะทำการสร้างในส่วนของปุ่มบันทึกข้อมูล เราจะใช้เป็น button ปรับไซส์เป็น auto และเซตไว้ center เนาะ ตรงนี้เราจะเขียนว่าบันทึกข้อมูล ไอคอนเราจะใช้เป็นไอคอน refresh เนาะ ซึ่งก็จะเป็นไอคอนนี้ โอเค เมื่อได้ปุ่มบันทึกข้อมูลแบบนี้แล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนกลับมาที่ Data แล้วสร้างในส่วนของคอลัมน์ที่มีชื่อว่า Real History ขึ้นมาแบบนี้เนาะ เลือกคอลัมน์เป็นคอลัมน์ Relation จากนั้นทำการเลือกที่ในส่วนของ Owner แล้วก็มาที่ History Room แล้วเลือกที่ Owner อีกครั้งหนึ่ง แล้วกด Done โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเนาะ ให้กลับมาที่หน้า Layout จากนั้นในส่วนนี้สมมุติเราเลือกรายชื่อของเราอะจากนั้นเราจะทำการสร้าง Action ของเราเองขึ้นมา create new action บันทึกห้องพัก แบบนี้เนาะ จากนั้นเราจะเลือกที่ add row เราเลือกที่ history room จากนั้นในส่วนของ date and time เราจะเลือกเป็น current date time out time เราจะปล่อยว่างไว้ก่อน ในส่วนของ owner เนี่ย เราจะทำการเลือกเป็นอีเมลของ owner ที่เราได้มีการเลือกเอาไว้เนาะ ในส่วนของ price เราก็เลือกราคาของห้องเลย price เราจะทำการแสดงผลข้อความด้วย show notification แล้วเขียนว่า บันทึก ผู้เข้าพักสำเร็จแบบนี้เนาะโอเค แล้วให้มาทำการ close หน้านี้ออกไป เราจะเลือกเป็น close overlay โอเค จากนั้นกด <coughs> จากนั้นกด close เลย เดี๋ยวเราจะสร้างปุ่มอีกหนึ่งปุ่ม ตรงนี้เป็น ยกเลิกผู้เข้าพัก จากนั้นไอคอนเราจะใช้เป็นไอคอนตัว X แบบนี้เนาะกากบาท แล้วเลือกที่ create new action ตั้งชื่อเป็นลบผู้เข้าพัก ตรงนี้เราจะเขียนว่า ลบรายการสำเร็จ จากนั้นเราจะเพิ่ม action อีกหนึ่ง action แล้วเขียนว่า set value หรือ set column value นี้นั่นเอง เราจะเพิ่ม set column value ขึ้นมาเนาะ แล้วเลือกที่ this item จากนั้นในส่วนของ owner เนี่ย เราจะเลือกเป็น clear value โอเค โอเค เมื่อได้แบบนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว ในส่วนนี้ถ้ามีผู้ใช้เข้ามาเข้าพักใหม่ เราก็แค่เลือกชื่อเขาแล้วกดบันทึกข้อมูล มันก็จะปิดหน้านั้นไป สถานะห้องนั้นก็จะกลายเป็นไม่ว่าง และถ้าเราต้องการลบผู้ใช้คนนั้นออก เราก็แค่กดยกเลิกผู้เข้าพัก ห้องนั้นก็จะว่างทันที แต่เราจะสามารถเก็บประวัติของผู้ใช้เอาไว้ในนี้ได้ด้วย ซึ่งมีประโยชน์มาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ฟิลเตอร์เพิ่มให้กับปุ่มยกเลิกผู้เข้าพักอีกนิดนึงเนาะ ตอนนี้เราสามารถลบรายชื่อออกจากตรงนี้ได้แล้วด้วย แล้วเราจะ edit action เราจะทำการ set column value อีกอันนึงเหมือนกัน แต่ตรงนี้เราจะทำการเซตในส่วนของ view history ให้เรามี date out time เนี่ย เป็น current date and time ซึ่งเราจะต้องเอาไว้บรรทัดแรกเนาะ มันจะได้จัดการตรงนี้ก่อน และแจ้งเตือนจากนั้นแล้วค่อยลบ value ของ owner ตรงนี้ออกให้เรา โอเค เสร็จสิ้น ก็สำหรับใน part นี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอในนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย